นายกขอหัวหน้าส่วนราชการนำนโยบายไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ประเทศ ประชาชนขอบคุณ ข้าราชการเกษียณ ทุ่มเททำงานอย่างเข้มแข็ง เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 25 กันยายน 2566 ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1 2566 ทั้งนี้ก่อนการประชุมหัวหน้าส่วนราชการนายกต.ได้ถ่ายภาพร่วมกับผู้เกษียณอายุราชการและหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมการประชุม ที่บริเวณห้องโถงกลางตึกไทยคู่ฟ้าระหว่างเดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกสันติไมตรี จากนั้นนายกกล่าวเปิดประชุมว่าในวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าถือเป็นครั้งแรกตนรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาพบทุกท่านในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงขอขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการที่จะเกษียณอายุราชการทั้ง10ท่านพร้อมชื่นชมความมุ่งมั่นของทุกท่านที่ได้ปฏิบัติภารกิจตลอดอายุราชการเพื่อประชาชนและประเทศชาติด้วยหัวใจที่เข้มแข็งจนครบเกษียณอายุราชการถือเป็นความภาคภูมิและความสง่างามและอาชีพราชการและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการต่อไป ที่จะเข้ามาสานต่อภารกิจสำคัญของประเทศ ในอนาคตตนหวังว่าผู้ที่จะเกษียณอายุราชการทั้ง10ท่านจะได้ถ่ายทอดสิ่งล้ำค่าที่ได้ทำงานซึ่งประสบการณ์ที่ทุกท่านสะสมมาตลอดชีวิตการรับราชการเราต้องหวังว่าการมุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนจะสร้างพลังบวกให้กับบุคลากรในรุ่นต่อไป ขอส่งความปรารถนาดีและขออวยพรให้ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านมีสุขภาพใจสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ใช้ชีวิตกับครอบครัวยังมีความสุขตลอดไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าที่ครบเกษียณอายุราชการมีจำนวน10ลำดับ ดังนี้นายธนก ระบัวรัตน์ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินายสิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานนายอัมพระ พินสาเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนายประวัตินวมรัตนะ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อการประสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และนายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานคร จากเวลา 12:30 น.ภายหลังนายกเป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1 2566 นายกได้ร่วมรับประทานอาการกลางวันกับหัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าส่วนราชการการทั้ง10คนที่ครบอายุเกษียณราชการในปีนี้พร้อมมอบพระพุทธรูปบูชาวัดบวรนิเวศวิหารโดยฐานพระพุทธรูปได้สลักข้อความว่าคนชาติไทยจะรักษาความเป็นไทยอยู่ได้ด้วย มีสติสำนึกอยู่ในความสามัคคีให้กับหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดที่เข้าร่วมประชุม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าในห้องประชุมหัวหน้าส่วนราชการนายกได้ขอบคุณหัวหน้าส่วนข้าราชการที่ครบอายุเกษียณราชการในปีนี้ที่ได้ทุ่มเททำงานมาอย่างเข้มแข็งเพื่อช่วยการวางหลักฐานของแต่ละหน่วยงานขอย้ำจากนี้ขอให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานนำนโยบายที่ตนได้มอบนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน